สวัสดีครับผมมิสเตอร์พูเกมเมอร์นะฮะวันนี้จะมาเล่นเกม ซามูไร ซามูไรอะไรสักอย่างนี่แหละเรามาเล่นเป็นเกมกันเลย เราจะมา เล่นต่อจากเดิมไม่ใช่ต่อจากเดิมมาเริ่มใหม่เลย อะไรแบบนี้ โอเค มันก็ต่อจากเดิมนี่หว่าต่อจากเดิมที่ด่านแรกเลย อ๋อมันตกใน ประวัติศาสตร์รัสเซีย ไอ้ตอนนี้กากจังนะ สู้ก็ไม่ได้ครับเริ่มจากผมโชว์ ฟันหลังขาดเขานะครับท่านผู้ชม ไปดูให้ดี ไม่ใช่ไม่ได้ฟันในนั่นฟันคนที่มันฟันเรา ไอ้ของในนี้ ดึงออกดึงออก นี่นะท่านผู้ชม ตาย เดี๋ยวผมปรับการตั้งค่าหนึ่งนะฮะ control โอเค confirm อย่างนั้นนะปะ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้น อย่างนั้น อย่างนั้นเมื่อกี้มีเป็นเสียงรถมานะฮะไม่ต้องสงสัย เสียงรถลุงผมมาเอง โอเคไป ไปวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง เอวิ่งเอวิ่ง ใช้ฟันไม่โดนนี่ฟันโดนแล้ว เอ๊ะลืมไป ไปไป ไป เอาเปิดยังไงอะเรื่องยังไง เรื่องไง เรื่องไง อ๋อเนี่ยขึ้นละโอ้ยงงตั้งนานโง่นะผม เกมนี้ผมก็เคยเล่นในคอมมาก่อนนะฮะแต่โอ้ กดไม่ได้ก็ด้วย แล้วโอ้ เขาบอกกันตั้งค่าก่อนนึงนะฮะ เหมือนว่า เหมือนเดิมโอเค confirm จ้านี่ฮะ เฮ้ย จะฟังทำไมเราเนี่ยฟันไม่แก้โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนที่หน้าเจอกันใหม่ครับไม่ได้กินข้าวแล้วบ๊ายบาย